อาทิตย์หนึ่งเสื้อมีเจ็ดกางเกงมีสี่ตัวจ้ะ
ว่าอายุเท่าว่าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไป ต่อไปพี่ก็
ไปแล้ว
ผ่านไปเลยจ้ะ
ผ่านต่อเลยเลยครับ
พี่บอยเป็นผู้ชาย
เรามีกันอยู่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมี เรื่องที่ควรใจ
เรามีเพียงสองคน ที่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทำไม รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน
เล็กๆ
น้อยๆเราก็ยอมกันไป
ใจจริง
ใจ
ยัง
โกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน ที่กันเองก็ทำเหลือเกิน แต่มันบังเอิญว่าฉันทนได้ บางครั้งรักยังมากไป แค่เป็นบางวัน
ใจจะยอมอภัยให้เธอ แต่จะยอมให้เธอเท่านั้น ก็มีเพียงเธอและฉัน
ที่ยังผูกพันและรักกันอย่างเดิม เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เพราะเข้าใจกันรักและผูกพัน มีด้วยกันสองคนหนักเบาแค่ไหน พร้อมใจจะทน ด้วยกัน เรารักกันมานานก็ยังเหมือนเดิม เล็กน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจที่มีใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจที่น่ากลัวเป็นโซ
ไม่ใช่เป็นโสดแล้ว
ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
อะไรครับเป็นโสดอะไรครับ
พี่บอยพี่บอยใช้ชีวิตจริงมาลอง
ไม่ใช่ โถ
อ่าว่าไงชอบตรงไหนบ้าง
ไม่แง่ไม่งอนนะคะ
เป็นโสดครับ
อ่า มีการตีความชัดเจนดีเนาะ
แหลกมาก
เออ เอออันเนี้ยน่ารักดี
ซื้อครับ
ซื้อ
เราว่าตอนจบอะดี ที่
อืม
เขาโยกไปทางเดียวกันดูดีก็ดูดีอะ ของเรายัง
ก็ผมไม่พอใจคุณ
โถ
อันนี้รู้สึกว่าจะงอนกันบ่อย เออรู้สึกว่าสื่อสารกันได้ดี นะ ได้ดีมากพอสมควร อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่ว่าพอเราได้โจทย์มาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปล็อกตัวเองอะลองทำอะไรบ้าๆขำๆออกมาบางทีมันก็มีอะไรน่าสนใจนะแล้วก็เก็บเอามาใช้ได้ ลองปล่อยให้ ช้อยส์ มันออกมาเยอะๆก่อน แล้วค่อยแล้วค่อยเลือกอย่ารีบ นะสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าตีความอ่ะแล้วก็อยู่บนเวทีอย่างมีความสุขทั้งคู่ ดีดีดี อ่ะต่อ
เพลงไม่ใช่ของตัวเองนี่มันทำดีเลย
เหมือนนี่ค่ะ
เองในเรื่อง
เก้า
ใช่ไหม
ตัวเองไม่ได้เรื่อง
โอ้
หมวยนี่คะหมวยนี่คะ
ถึงยังอ่ะถึงแล้วเหรอ
โอ้ไม่
นี่คะ
ตายซะ
ฮะ
สบาย
ก็ตีนี่ครับ
ฝึกท่าเซต